สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะ แม่จะมาพาทำผัดกระเพราเนื้อโคขุนนะ เป็นเนื้อที่ซื้อมาจากแมคโครจ้า ก่อนอื่นเลยเราก็มาหั่นพวกวัตถุดิบต่างๆเตรียมไว้เนาะ เนื้อวันนี้เราจะไม่สับนะคะ ก็จะซอยบางๆอย่างนี้เนาะ นี่ดูลายเนื้อสิ ตัวนี้เป็นเนื้อสันคอนะคะ dry age น่ากินเนาะ เสร็จแล้วก็มาจัดการทุบกระเทียมไว้ วันนี้ก็ใช้กระเทียมจีนนะคะ เพราะว่าไม่มีกระเทียมไทย แต่ว่าถ้าใครมีกระเทียมไทยเนี่ยใช้กระเทียมไทยมันก็จะได้ความหอมจัดจ้านกว่ากระเทียมจีนนะจ๊ะ แต่ถ้าไม่มีกระเทียมจีนก็ไม่มีปัญหาเนาะ ส่วนพริกนี่ก็ใช้พริกแดงจินดาปกตินี่แหละ ทานไม่ได้เผ็ดมากนะคะ สี่เม็ดก็พอ สับๆๆๆไปเลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำไข่ดาวกันก่อนเลยนะคะ สำหรับไข่ดาวแบบไทยๆเนี่ย ก็จะใช้น้ำมันเยอะนิดนึง น้ำมันร้อนจัดถึงจะเอาไข่ลงนะคะ ทอดใจเย็นๆให้ขอบกรอบๆนะ ก็จะเป็นไข่ดาวแบบไทยเนาะ ถ้าของฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้ไฟอ่อนๆใส่น้ำมันน้อยๆ นี่ได้ไข่ดาวขอบกรอบๆน่ากินมากจ้ะได้ไข่ดาวกันแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกระเพรากันเลยนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยลงในกระทะนะ เอากระเทียมกับพริกเนี่ยลงไปผัดให้หอมค่ะ ใช้ไฟกลางๆก็พอนะคะ ค่ะ พอพริกกับกระเทียมหอมแล้วเราก็ใส่เนื้อลงไปเลยเนาะ เนื้อเนี่ยเราไม่ได้สับนะ ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ผัดนาน เพราะว่าถ้าผัดนานอ่ะมันจะกระด้างเหนียวได้ไม่อร่อยนะคะ อันนี้แม่ก็จะเร่งไฟแรงขึ้นนิดหนึ่ง แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลอีกเล็กน้อย ที่บ้านเนี่ยจะไม่ใส่ผงชูรสอยู่แล้วนะในอาหาร ก็จะมีซีอิ๊วขาวอีกนิดหนึ่ง ถ้าใครมีซอสฝาเขียวใช้ซอสฝาเขียวก็อร่อยนะคะ ส่วนใบกระเพราเนี่ยใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลย เร่งไฟแรงแล้วก็รีบใส่รีบผัดนะ เราจะไม่ผัดกะเพราจนมันเป็นเหี่ยวจนดำอะค่ะ ใส่แป๊บเดียวพอกะเพราสลดก็ปิดไฟ ก็ถือเป็นอันใช้ได้แล้วค่ะตักใส่จานได้เลย กินกับข้าวหอมมะลิร้อนๆเนี่ยดีมากๆ มีไข่ดาวขอบกรอบๆอีกสักฟอง เพอร์เฟกต์จ้า เสร็จแล้วค่ะ กระเพราเนื้อโคขุนทำกินเองได้ที่บ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย